กูออกค่าเราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมึงออกค่าค่าเนื้อละกัน มึงจะเอายัง
โอเค
มึงจะเอายัง
ผมเอา เอาเอาเอา
บอกมึงจะเอายังเฝ้าเอาที่ละมันเด็กแล้วนี่มันหกทุ่มแล้วนี่เออ
ผมเอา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 
บอกดีๆพามึงสิไม่ได้กิน มันเด็กแล้วนี่มันหกทุ่มกว่าแล้วนี่ มึงจะเอายัง
เออ
เอาอียัง บ่ร้อยนี่อียังนี่ร้อยนี่เอายังนี่ร้อยนี่
เออ นอนเอาเนื้อวัวกับ กับ กับ กับ
โอ้กูไม่ได้แดกแล้วเนี่ย ไม่ได้แดกเรื่องนี้ไม่ได้แดก
กับ กับ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้คือเนื้อขัวแม่นบ่
เออ
เนื้อขัวแม่นบ่นี่
เออ
อ่าละมึงอ่ากับอีหยังมานี่นี่
เออ เออ
บ่นี่มันสองร้อยกว่านี่มึงจะเอาหยัง
เนี่ยอยู่กับหอม
เนื้อจุกับผักหอม
เออ
ร้อยหนึ่งนี่เอาหยัง
เอาเนื้อวัว
เนื้อขัวกับหยัง
กับ กับ กับ
กับอีหยัง กูกูบ่กูบ่ได้แดกแล้วนะนี่
กับ กับกับ กับ
เอาไงๆบ่ต้องแดก stop เลยบ่ต้องแดก